รายการที่ 17 พิมพ์รายงานวิเคราะห์ขายอายุลูกหนี้ เข้าที่ระบบ FinGL เลือกรายงานการ์ดลูกหนี้ เลือกเดือนมกรา 2025 ถึงมกรา 2025 ลูกค้า บจก.อินเทค ลิฟวิ่งมอลล์ ถึง บจก.โซนี่ อินดิชั่น กดโหลด กด Yes ร้องขอรายงานสำเร็จ กดตกลง นี่คือรายงานการ์ดลูกหนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกรา 2025 ถึง 31 มกรา 2025 บจก.โซนี่ อินดิชั่น วันที่ 1 ยอดยกมา 22,888 บาท วันที่ 9 ขาย 18,190 บาท คงเหลือ 4,708 บาท รวม ขาย 18,190 บาท คงเหลือ 4,708 บาท